ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะหม้อขึ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี ติดตั้งหม้อแล้ว หม้อไฟสามเฟส นะก็หมายเลขด้านบนนะคะ ก็เป็น สองห้าศูนย์นะคะ สองห้าศูนย์ นะเลขนะคะ สองห้าศูนย์นะคะ นะก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ นะ แล้วก็เลขทะเบียนนะคะ รถมาส่งนะคะ แปดหนึ่งห้าสามห้าเก้าสามสี่นะคะ โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมครับพี่น้อง ใหญ่มาก อ๋อ โอ้โห ดีใจมากเลยนะคะทุกคน เราจะได้มีไฟแบบ เขาเรียกว่าไม่ตกแล้วนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะ ถ้าไฟดับดับเลยนะคะ ค่ะ เรียกว่าดับเลย เรียกว่าพลังงานไฟมันไม่พอนั่นเองนะคะ โอ้ นะ เขาเรียกว่าวันนี้นะคะ เมื่อกี้เราถามหัวหน้าทีมงานช่างไฟฟ้าแล้วนะคะ ว่าเราจะสามารถใช้ไฟฟ้า เอ่อ ใช้ได้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก็ เอ่อ หัวหน้าช่างบอกว่าประมาณสัก เอ่อ สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าต้องมีการติดตั้งนะคะ เอ่อ ใช้เวลาระยะยาวอยู่นะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ทีมช่างก็ทานข้าวอย่างไวมากเลยนะ ช่วงบ่ายโมงนะ แล้วก็มา ลุยงานต่อเลยนะคะ ก็กว่าจะเสร็จก็นู่นนะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็มีงานรำด้วยนะคะ ก็คาดว่าจะได้รำประมาณช่วงห้าโมงกว่าๆแน่นอน ก็เย็นๆพอดีอากาศกำลังสบายๆเลยนะคะ อ่านะคะ ย้ำเลขหม้อ หม้อไฟนะคะ สองห้าศูนย์นะคะ สองห้าศูนย์ นี่นะคะ อ่าก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะก็ขอให้ โชคดีนะคะโชคดีนะคะ นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถคาดคะเนได้นะคะเพราะว่า เอส เอ็น เคย มาส่องนะคะตอนที่มาลงนะคะหม้อแปลงนะคะเป็นเลขหม้อแปลงสามศูนย์นะคะอันเดิมนะคะนี่คืออันอันนี้นะคะ ที่เอาลงมาไว้ตรงนี้นะคะ อ่าเพราะว่า เอส เอ็น ก็ได้รับโชคนะคะอันนี้ก็น่าจะ เอ่อ ซื้อติดมือติดมาเอ่อไว้นะคะลอตเตอรี่เนาะ โอ้แดดก็ร้อนมากเลยนะดูนะ นี่ค่ะสามารถใช้ได้ ทั้งโคกหนองนาเลยนะคะ บ้านไหนก็จะติดแอร์ติดอะไรก็สามารถนะคะมีไฟฟ้าพอนะคะ เหมือนโรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเลยนะคะเนี่ยนะคะเพราะว่าต่อไปนี้ก็จะมีหมู่บ้านด้วยนะคะ อ่านะคะ ทีมช่างไฟก็มีประสบการณ์นะคะในการที่จะ ติดตั้งนะคะ ที่เราดูการติดตั้งหม้อแปลงหม้อไฟเสร็จแล้วนะคะก็มาอัปเดต นะคะในการปูเนาะนะคะพอดี เดินมาทางนี้พอดีนะคะก็เลยแวะมาดูนะคะ โอ้ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ่ะ นี่ค่ะทีมงานช่างทุยนะคะ ก็ได้ทำการมาปู อืม สวยเลยนะ สวัสดีค่ะช่าง เสร็จแล้วเหรอคะช่างทุยเสร็จแล้วบอ ใกล้เสร็จแล้วนะคะเริ่มสวยแล้ว
ไฟเขาเจ้าแล้วบ่ครับ
ยัง โอ้โห พอปูพื้นแล้วก็ดูกว้างนะคะสวย อันนี้เขาเรียกว่าติด ทำคอ อันนั้นฉาบบ่ ฉาบพื้นบ่
นี่บ่ครับ
เออ
มันเป็นคัดหยาบนี่แหละครับแต่ว่าลงต้องน้ำไม่เจอ
อืม
คัดหยาบ
อ๋อ เอาบ่บ่ได้ปูกระเบื้องเนาะ ค่ะ โอ้ ถ้าปูกระเบื้องก็ปูได้ อ๋อ
รับไปครับไปดักมากกับบอกไปก็ได้พี่ กระเบื้องนะ
<laughs> นี่นะ ปูเสร็จแล้วก็เริ่มสวยขึ้นนะคะ พื้น วางตัวนอนนะคะ แล้วก็วางขอบ นี่ค่ะ วางขอบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะคะ อยู่ติดกับร่มไม้ต้นไม้ด้วยนะคะ นี่นะคะ พอทำออกมาแล้วก็สวยงามนะคะ นู่นนะคะ เราดูจากฝั่งนี้เราก็จะเห็นทีมช่างไฟฟ้านะ นี่กำลังติดตั้งหม้อแปลงนะคะ ขนาดสามเฟสนะคะ เอฟ ซี นู่น นะมุมไกลเลยนะคะเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นหม้อที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ รองรับใช้ไฟฟ้าได้เหมือนโรงงานนะ โรงงานหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟฟ้าจะ ไม่มี ไม่มีใช้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เพียงพอเนาะ ต่อไปนะคะ ความเจริญที่นี่ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเป็นถนนนะคะ เป็นถนนหกเมตรนะคะ เป็นถนนหกเมตรเข้าไปด้านในหมู่บ้านนะคะ นะของแอดแอนนะคะ ที่ดินแอดแอนก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือเนาะ นะของ เอฟ ซี ก็จะอยู่ด้านฝั่ง ฝั่งขวาอ่าด้านซ้ายก็มีนะคะ ที่อยู่ติดกับที่ดินแอดแอนก็มีนะคะ นี่ นี่ค่ะ อ่าวังปู่มีต้นมะยมชิดด้วยนะคะนี่คือได้ต้นไม้ด้วยนะคะ อ่า ก็เป็นของวังลานปู่แล้วนะคะ นะ ยกตู้คอนเทนเนอร์ไปก็ตรงนี้ก็โล่งสะอาดนะคะ นะเดินมาก็ สวยงามนะคะ ลุงช่างบอกมีอะไรมามีอะไรมามาดูมาดู นะมาเร็วมาเร็วนะคะตอนนี้มาแล้ว มันคืออะไร เสา โอ้
เอาเมียไม่ออก เมียไม่ออก
เสาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคุณแม่วันธนา สั่งมาลงที่วังปู่นะคะ มีทั้งหมดหก หกต้นด้วยกันนะคะ เสิร์ฟกาแฟถึงที่ อืม
จะนั่งเห็นปะ
<laughs>
ตังค์ขึ้นแปดพัน ตังค์อยู่พันสอง
เอาแล้วจับจองคนละหลังเลยพี่น้อง เอานั่งคนละหลังเลย เออ เอาเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ลุงต้อง ลุงต้องไปร้านนู้น ลุงต้องไปร้านนู้น นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงลุงนั่งเลยแหละ เออ โอ้เหมาะเหมาะพอดีเลยเนาะ เออ เออ เนี่ย ได้ศาลามาตั้งเลย เทพื้นไว้ ไม่มีความบังเอิญ เราเคยทำไว้
ว่างห่างๆมันเนี่ย ไม่ต้องรู้เขา เอาตรง
อือหืออืม
เอาแล้วว่ะ เอาใหม่มาดีเลย เอาหลวงงาน จอดที่จอดรถไถที่เนาะ ไม่เห็น ทำบินเลย
นี่